เราหนึ่งสองสามสี่ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเมื่อเช้าก็ไม่ได้มาไลฟ์สดเพราะฉะนั้น ด้วย ท้องเสียเนาะก็เลยไม่ได้ลงมา เกิดเหตุฉุกเฉินพูดถึงเรื่อง อย่างอื่นก็พูดไปไม่ได้ต้องพูดถึงเรื่องธรรมะถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะก็จะพูดถึงเรื่องทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้นนะเนาะวนไปวนมาพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเพราะเราก็ทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆโลกไม่ได้วุ่นวายหรอกใจเราต่างหากวุ่นวายเนาะแต่ละวันแต่ละเวลาถ้ามานั่งดูหัวใจตัวเองแล้วโอ้ยเนาะ อ่าแต่ส่วนมากมันจะไปดูแต่คนอื่นแก้ไขแต่คนอื่นเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีจำนวนพันกว่าคนพันกว่าชีวิตวัดบางวัดเขาก็เลี้ยงคนป่วยเนาะ ร้อยกว่าคนเนี่ยโอ้โหเขาก็ว่าหนักแล้วนะบอกเลี้ยงคนป่วยเนี่ยร้อยกว่าคนสองร้อยคนนี่กูเลี้ยงคนไม่ป่วย พันกว่าคนคนป่วยไม่ค่อยกินข้าวนะแต่คนไม่ป่วยมันกินจุ <laughs> อ่ะเปลืองกว่าคนป่วยอีก <laughs> นะเพราะฉะนั้น อย่ามัวเสียเวลาเลย ตั้งใจบำเพ็ญภาวนารีบเร่งขนขวายปรารภความเพียรทำความเพียรเนาะชีวิตดังนาฬิกาทรายใกล้จะหมดไปหมดไปทุกทันมันทุกวินาทีทุกนาทีเนาะอย่าพากันประมาทเมื่อวันนั้นมาถึง ชีวิตดับลงมอดลงมันเสียเวลาหมดเวลาเพราะนั่นแหละคือสมบัติที่แท้จริงของพวกเราก็คือความตายนี่แหละอ่าเป็นยังไงก็ตายนะอ่าตายแน่นอนตายตายตายมรณสติระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกใช่ไหมอย่าพากันประมาทความคิดนี่แหละเนาะ เออมันลากมันจูงมันไปมองดูอ่านดูนั่งดูความคิดดูลมดูความคิดเนี่ยหลักการดูกายหลักการดูจิตดูกายก็คือดูลมหายใจเนาะดูจิตก็คือดูความคิดนี่แหละเนาะดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนาะจงหมั่นดูลมหายใจมีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะกลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยมีแต่เรื่องนิดๆนี่แหละภาวนาไม่มีเรื่องอื่นหรอกพูดวนไปวนมาก็ต้องกลับมาที่เรื่องของจิตของใจอยู่ดีอ่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเห็นไหม โบราณเขาบอกเหตุเกิดที่จิตต้องดับที่จิตเหตุปัจจโยนะดับที่เหตุเนาะเห็นไหมเพราะฉะนั้นการมีสติแนบอยู่ทำสติให้เลิศเจริญเนาะให้มีกำลังนั่นแหละเรียกว่าพัฒนาพัฒนาสติเมื่อสติมีกำลังรู้เท่าทันความคิดนี่นะเห็นความคิดรู้ทันความคิดนี่แหละเรียกว่ารู้ทันจิตทันใจพวกเราเนาะอืมเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจตั้งใจ อ่าเป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้หาวิธีดับทุกข์เห็นโทษของการเกิดการเกิดการแก่การเจ็บการตายวนเวียนแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆวันนี้เนาะหลวงตาก็ ไม่ได้ไปไหนหรอกวันนี้ ก็จะอยู่อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่ไปวัดป่าสนามชัยเนาะช่วงบ่ายก็มี แขกเข้ามานัดพบกันพรุ่งนี้เออแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าจะไปหาหมอฟันก็เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนาะเลื่อนเป็นวันไหนวันนี้ไปวันนี้ตอนเย็นเนาะโอเคโอ้กูนึกว่าเลื่อนออกไปนี่มันย่นเข้ามาเนี่ยอ๋อ แสดงว่าวันนี้กูต้องไป <laughs> ก็ไปเช็คฟันว่าเช็คฟันฟันไม่มีเนาะอ้าวดีเหมือนกันคงใช้เวลาไม่นานหรอกเนาะเอออ่ะไม่มีอะไรมากหรอกเนาะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการกับพวกเราที่ร่วมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตั้งโรงทานพระสิ้นคิดที่ร้อยเอ็ดเนาะตอนนี้ก็วันนี้ก็ทำต่อโรงครัวโรงทานทำข้าวกล่องแจกจ่ายพี่น้องที่โพนทองแล้วน้ำท่วมอ่าหลังจากกลับมาน่านมาเพชรบูรณ์หลังจากกลับมาเพชรบูรณ์ก็มาโพนทองร้อยเอ็ดเนาะตอนนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดทำข้าวกล่องทุกวันเนาะใส่เรือไปอพยพคนออกมาจุดเสี่ยงเนาะเออเออไม่แน่นะปีนี้อุบลเนาะเพราะว่าแม่น้ำมูลแม่น้ำชีล้นเลยแม่น้ำชีที่ร้อยเอ็ดเนาะล้นล้นเนาะท่วมแล้วท่วมมาสามวันแล้ว วันนี้เป็นวันที่สามอ่าที่พวกเราร่วมจิตร่วมใจกันเนาะช่วยเหลืออุทกภัยกับหลวงตาเนาะเออตั้งโรงทานครับเนี่ยประมาณวันละสี่หมื่นบาทนะประมาณนี้ต่อวันนะทำข้าวกล่องทั้งรวมทั้งค่าเรือค่าน้ำมันนะหลายหลายลำรถก็หลายคันอ่าพวกจิตอาสาพวกอ่ามูลนิธิกู้ภัยพระสิ้นคิดพระสินทรัพย์เนี่ยโอ้โห ลุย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 เนาะอนุโมทนาเอาตั้งใจรับพรยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรโสยธามณีโชติระโสยธาอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุ